I have a phobia, a fear of the dark, afraid to shoot strangers, the animal talks. Guns scare me shitless, but love guns, my friend. The sentinel's coming, but is this the end? Riding on this crazy train, I'm going paranoid. Watch me lose my mind and break the law. I'm a metal machine, it's close to midnight and it's barking at the moon. I'm a metal machine, rainbow in the dark is shining. An only metal machine, it's close to midnight and it's barking at the moon. I'm the metal machine, the kings of metal by the sky. Is this Saint Anger the ultimate sin? Or have I really a black knight within? The gates of Barnum are open and wide. Shout at the devil, there's nowhere to hide.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับ ผมพิทักษ์ AI หรือโค้ชต้นนะครับ เรากำลังนำพี่น้องนะครับเข้าสู่มิติใหม่นะครับของโลกไฮบริดนะครับ และการพัฒนาออนไลน์นี้นะครับ ตอนนี้ดุเดือดมากยิ่งขึ้นนะครับ พี่น้องจะเห็นว่าศูนย์กระจายสินค้าของ Alibaba เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ และก็จะเริ่ม เอ่อเดินหน้านะครับ ขับเคลื่อนกระจายสินค้าผ่านเครือข่ายของบริษัทเขาเอง และนั่นก็คือ Lazada หนึ่งในนั้นนะครับ ที่จะถูกกระจายสินค้าเข้าไปสู่ระบบนะครับ และก็ support คนไทยทั้งหมด นั่นก็หมายความว่ายังไงครับ นั่นก็หมายความว่าสงครามราคานะครับ เริ่มดุเดือดมากยิ่งขึ้น พี่น้องที่เข้าไปขายของใน Lazada หรือ แพลตฟอร์ม ecommerce นะครับ ต้องระวังนะครับกำไรของพี่น้องจะเริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ และแน่นอนของ original จากจีนนะครับ เข้ามาโดยตรงเลยนะครับ ผ่านพ่อค้าแม่ค้าคนกลางด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อก่อนนะครับพ่อค้าแม่ค้าไปจีนไปติดต่อเพื่อที่จะนำของมาขายแล้วก็mark up ราคาขึ้นตอนนี้ทำได้ยากขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับก็ทราบสามารถที่จะเทียบราคาได้ แล้วก็ซื้อตรงเข้า Alibaba AliExpress นะครับเถาเป่าหรือ ทาง Lazada Shopee นะครับได้เลย นั่นก็หมายความว่ายังไงครับ สงครามราคานะครับดุเดือดรุนแรงขึ้นแน่นอน แล้วยิ่งน้องพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าไปเปิดร้านหรือทำการค้าอยู่ในแพลตฟอร์มนั้นนะครับ เหนื่อยแน่ครับ และเขาก็ต้องมีกฎเกณฑ์มากยิ่งขึ้น เพราะอยู่ในห้างของเขานะครับ อยู่ในห้างของ Lazada หรือว่าพี่น้องเข้าไป เปิดขายสินค้าที่อยู่ในนั้นนะครับกฎเกณฑ์ต่างๆจะมีมากขึ้นแน่นอนและการที่จะให้ คนเห็นร้านของพี่น้องนะครับ แน่นอนต้องมีกฎเกณฑ์และจะต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแน่นอนวัตถุประสงค์ของเขาต้องการที่จะเอาสินค้าระบายจากจีนเข้านะครับโดยการเริ่มต้นจากแพลตฟอร์มที่ให้คนช็อปง่ายนะครับซื้อง่ายก่อนแล้วก็ให้พี่น้องนะครับเข้ามาทำการค้าแล้วโอ้รู้สึกง่ายมันได้เงินนะครับช็อตแรกจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะยกระดับขึ้นโดยการที่จะดึงระบบ Database โดยอาจจะใช้วิธีการเข้า ตัว จ่ายเงินนะครับผ่าน e-pocket เลยนะครับ e-wallet นะครับและ Database ของพี่น้องจะถูกจัดเก็บนะครับและนี่ก็คือกลยุทธ์ที่เป็นปกติในการขยายแพลตฟอร์ม ecommerce นะครับเป็นลักษณะเดียวกับของ Amazon เลยนะครับ Amazon ที่โตได้ growth ได้ด้วยการบริหารจัดการ Data และตอนนี้เขาคืบคลานมาเพื่อที่จะยึดพื้นที่ Data ตรงนั้นทั้งหมดนะครับไม่ใช่แค่การขายของนะครับเมื่อเขายึดพื้นที่ Data ตรงนั้นได้และนี่ก็คือ Big Data ข้อมูลที่ดีที่สุดในการบริหารจัดการและก็ทำให้ สินค้าเขา growth มากกว่านี้นะครับคือเข้ายึดพื้นที่นะครับโดยตรงและนี่คือกลยุทธ์นะครับที่ ใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Amazon นะครับหรือค่ายใหญ่ๆนะครับใช้กลยุทธ์นี้นะครับในการที่จะเปิดแนวออกมานะครับเห็นไหมครับ Facebook เมื่อก่อนก็เปิดให้ใช้ฟรีนะครับเมื่อเขาเก็บ Data ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับเขาก็ใช้กลยุทธ์ลดการมองเห็นลงแล้วให้พี่น้องจ่ายเงินมากยิ่งขึ้นนะครับคนที่ยังคงยิง ad อยู่ใน Facebook ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้เนี่ยใช้เงินเท่ากันแล้ว ไม่มีคนเห็นโฆษณาของเรามากนักนะครับแน่นอนนะครับเขาต้องการที่จะเก็บรายได้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นพี่น้องต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับ เหมือนที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ว่า business model ทั้งหมดในระบบออนไลน์นะครับมีอะไรบ้างและจุดได้เปรียบที่พี่น้องควรจะเข้าไปคือ business model อะไรนะครับและสิ่งที่พี่น้องควรที่จะศึกษาและทำความเข้าใจก็คือ หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองตรงนี้นะครับสินค้าที่จับต้องได้นะครับพี่น้องควรหลีกเลี่ยงด่วนนะครับตอนนี้นะครับควรหลีกเลี่ยงถอยตัวออกมาด่วนนะครับเพราะมันจะทำให้เกิดสงครามราคาขึ้นไม่ว่าจะการจัดส่งพี่น้องต้องมีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย และยังมีการเคลมของอีกนะครับซึ่งตรงนี้ มันจะ ทยอยนะครับปัญหาปรากฏตัวให้พี่น้องเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อพี่น้องขยายตลาดออกนะครับ ดังนั้น พี่น้องต้องไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับ และ ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองนี้นะครับพี่น้องก็ต้องมีระบบ system ของตัวเองด้วยเอ๊ะระบบ system ของตัวเองทำยังไงนะครับตรงนี้พี่น้องต้องเข้าไปศึกษาในตลาดชื่อว่า Affiliate Affiliate ก็คือการเอาสินค้าทั่วโลกที่ไหนก็ได้นะครับที่มีอยู่นะครับเข้าไปชนกับผู้ซื้อนะครับในตลาดและดึงคอมมิชชั่นออกมาเพราะฉะนั้นมันจะ float ตามตลาดมันจะลอยตัวตามตลาดเพราะฉะนั้นพี่น้องจะลอยตัวไม่ถูกกลืนเข้าไปในกระแสของ ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับหรือการ ซื้อขายออนไลน์นะครับ พี่น้องจะ มี เสถียรภาพมากกว่าและมีความอิสระมากกว่าในการที่จะ เชื่อมต่อกับสินค้าอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่เอาตัวเองไปจมอยู่กับ แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ตรงนั้นอันตรายมากๆเพราะเขาจะบีบพี่น้องได้สบายๆเลยนะครับดังนั้นพี่น้องต้องรู้เรื่อง Affliate Marketing นะครับ Marketing สำคัญที่สุดไม่ว่าบริษัทไหนนะครับผลิตสินค้ามาดียังไงถ้าการตลาดไม่ดีม้วนเสือกลับไปเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้ ลุกขึ้น ในตลาด ecommerce และตลาดออนไลน์นะครับมีอิทธิพลมากยิ่งขึ้นดังนั้นคนนะครับเข้ามาช็อปเข้ามาซื้อเข้ามาดูในมือถือผ่านระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้นดังนั้นพี่น้องจะมีกลยุทธ์ยังไงนะครับในการที่จะทำการตลาดนะครับตรงจุดนี้สำคัญที่สุดนะครับและ Product ที่ผมอยากให้พี่น้องโฟกัสไปก็คือไม่ใช่สินค้าที่จับต้องได้นะครับ เพราะตรงนั้น margin มันถูก fix และมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะมันแข่งกันเรื่องราคา สินค้าที่พี่น้องจะควรจะเข้าไปจับก็คือสินค้าดิจิตอลนะครับซึ่งตรงนี้สามารถที่จะส่งได้เลยไม่ต้องสต็อกของนะครับ ถ้าต่างประเทศตัดผ่านบัตรเครดิตสามารถส่งเป็น ลิงก์ไปได้เลยเห็นไหมครับซึ่งตรงนี้นะครับทางฟลอปประเมินไว้แล้วมันจะ growth ขึ้นเยอะมากๆนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า อาจจะถึง สองแสน กว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งปริมาณเยอะมากๆนะครับผ่านระบบ e-learning เข้าสู่ระบบมือถือที่ growth อยู่ตอนนี้นะครับดังนั้นจุดนี้เป็นจุดที่พี่น้องเอ่อต้องเข้าไปทำความเข้าใจนะครับสำคัญมากๆนะครับกับการที่เข้าไปทำธุรกิจออนไลน์ว่า business model ไหนสำคัญที่สุดและสามารถที่จะทำให้เราเหนื่อยน้อยแล้วได้ กำไรสูงและสามารถสร้าง passive income ขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าโมเดล ไฮบริดนะครับมันจะสามารถนำพาพี่วิ่งน้องเข้าสู่ปะทะเงินล้านได้ยังไงผ่านระบบออนไลน์ไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนะครับโอ้ใครพูดระดับล้านนี่บอก มัน จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ออนไลน์ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับเพราะมันเข้า สู่แมสผู้คนจำนวนมากนะครับดังนั้นโมเดลที่ ดีที่สุดตอนนี้นะครับพี่น้องอย่ามีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับเล่นเรื่องการตลาดให้คมนะครับตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่พี่น้องจะอยู่รอด ได้นะครับ ดังนั้นมันจะมีองค์ประกอบของสามส่วนหลักๆนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือ Affliate Marketing พี่น้องต้องเรียนรู้เข้าใจว่า เราสามารถที่จะ lead ผู้คนเข้ามาได้ยังไงและก็สามารถที่จะสร้าง Database นะครับ list นะครับ list รายชื่อ Database ที่เขาสนใจในสินค้าบริการต่างๆนั้นที่เรากรุ๊ปไว้นะครับ มีฐาน Data ตรงนี้ ได้อย่างไรนะครับเราจะเล่นเรื่องการบริหารจัดการ Data นะครับเหมือนกับบริษัทใหญ่ๆยักษ์ใหญ่เหมือนกับของ เฟซบุ๊ก เหมือนกับของ Amazon เหมือนกับของ Alibaba นะครับเราต้องทำตัวให้อยู่ในระดับนั้นเพราะมันสเกลมันเท่ากันไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะครับใครเร็วกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อพี่น้องได้ระบบ Data ตรงนี้แล้วนะครับพี่น้องต้อง รู้จักระบบ Ecosystem เข้ามา combine ด้วยกันเมื่อ Ecosystem กับระบบ Affliate Marketing เข้ามา combine ด้วยกันมันจะเป็นอีกระดับหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะสั่นคลอนพี่น้องได้เลยแล้วบวกตัวที่สามก็คือระบบ Smart Base เข้าไปนะครับ เมื่อสามตัวนี้ผสานกันแล้วพี่น้องจะสามารถสร้างเงินแบบ Passive Income ขึ้นมาบนระบบออนไลน์ ได้อย่างมหัศจรรย์มากๆนะครับหลายๆคนก็คงจะงงนะครับเอ๊ะมันอะไรไม่เคยได้ยินเลยไม่ผมได้เคยได้ยินเฉพาะเรื่องเอ่อเอาของจากจีนมาขาย dropshipping แล้ว ecommerce ก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้หรือไม่ก็ไปทำ ad ใน Facebook นะครับมันมีอยู่แค่นั้นนั่นคืออดีตนะครับและพี่น้องจำเป็นต้องขับเคลื่อนให้เร็วที่สุดนะครับเพราะจีนรุกมาแรงมากเพราะฉะนั้นนะครับสินค้าที่จะเข้ามาที่โกดังอัจฉริยะของเขาเนี่ยนะครับไม่ธรรมดานะครับ เขาสามารถที่จะส่งสินค้านะครับต้นทุนต่ำลงกว่าเดิมโดยเข้ามาเป็นล็อตใหญ่จากจีนนะครับซึ่งเมื่อก่อนทยอยล็อตเข้ามาถูกไหมครับ ยังผ่านพวก พ่อค้าแม่ค้าคนกลางอยู่นะครับแต่ตอนนี้พวกนั้นจะหายไปนะครับและก็ตรงเข้ามาที่โกดังนี้เลยและนั่นก็หมายความว่าเขาสามารถส่งตรงไปที่พี่น้องในต้นทุนที่ต่ำกว่าและพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็น Lazada หรืออะไรพวกนี้จะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ เมื่อ นายกกับนางขอเนี่ยนะครับขายในราคาที่กำลังหั่นกันอยู่นะครับร้อยบาทอีกคนบอก offer เก้าสิบบาทอีกคนบอก offer หกสิบบาทอะไรเงี้ยพอมาจาก จีน Alibaba ส่งตรงมาเนี่ยนะครับมันอาจอยู่ที่ สี่สิบบาทก็ได้นะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับขายไม่ได้นะครับตรงจุดนั้นนะครับสำคัญพี่น้องต้องรีบกลับลำให้เร็วนะครับแล้วก็วาง position ของตัวเองให้เร็วเลยนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดในขณะนี้เวลานี้นะครับและพี่น้องเข้ามานะครับเราจะ ให้พี่น้องเห็นภาพนะครับว่าระบบมันเซตตัวยังไงไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ครับจากคนธรรมดาที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลยนี่แหละครับทำได้นะครับเพียงแต่พี่น้องก๊อปปี้แล้วมาวางเป็นก็พอแล้วนะครับสามภาษาอังกฤษทำยังไงเรามีโปรแกรมสังเคราะห์ที่พูดภาษาอังกฤษ สูสีกับฝรั่งเลยให้มันเป็นเซลล์ไปเลยดูซิว่ามันจะขายของได้ไหมนะครับมีระบบอย่างนั้นเป็นตัว support ดังนั้นพี่น้องเข้ามานะครับขอเพียงพี่น้องตั้งใจนะตั้งใจที่จะ มุ่งมั่นทำเงินให้ได้ครับและความตั้งใจนี้นะครับจะเป็นแรงขับดันให้พี่น้องก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนะครับเข้าสู่ Passive Income ของจริงนะครับระบบนี้นะครับใช้เพียงพี่น้องคนเดียวพอครับคนเดียวพอกับคอมพิวเตอร์นะครับมีคอมพิวเตอร์สักเครื่องแล้วแปลงมันเป็นเงินนะครับไม่จำเป็นต้องไปจ้างลูกน้องเยอะๆมากมายมาแพ็คของ หมดยุคแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนเดียวและใช้สติปัญญาของพี่น้องในการเรียนปัญหาก็คือคนไม่มีองค์ความรู้ในการที่เข้าไปไปจับเงินสเกลนั้นนะครับไม่รู้ว่าจะไปหนทางไหนก็เขาบอกว่า Lazada ก็เข้า Lazada ก็เขาบอกว่าไปหิ้วของจากจีนหนูก็ไปหิ้วของจากจีนมาไม่รู้นะครับว่ามันจะเหนื่อยยังไงแล้วมันจะเจอชะตาจะเจอชะตากรรมยังไงถ้าจีนเข้ามาโดยตรงนะครับตรงจุดนี้นะครับสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องวิเคราะห์ business model ให้ออกว่าสิ่งไหนมันจะเกิดขึ้นนะครับและจะทำให้พี่น้องได้เงินแบบ passive เข้ามายังไงทำงานเหนื่อยตอนแรกนิดนึงนะครับเพื่อเซตระบบให้เกิดขึ้นระบบนี้เป็นของเราเองเป็นอาณาจักรของเราเองคนอื่นจะมาสั่นคลอนไม่ได้ จีนจะเข้ามาสั่นคลอนไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นตัวตนของพี่น้องเองเพียงเราใช้เทคโนโลยีที่สุดยอดเข้าขับนะครับให้มันเกิดเม็ดเงินขึ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดพี่น้องต้องสู้นะครับ ต้องสู้จิตใจต้องสู้นะครับไม่ใช่เจออะไรนิดๆหน่อยๆก็โอ้ย อ่อนปวกเปียกถอยแล้วนะครับอย่างนั้นไม่มีทางทำอะไรสำเร็จแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจออุปสรรคเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยแก้ยังไง เออมันจะได้สนุกนะครับ แก้ยังไงแล้วหาทางวิเคราะห์วิเคราะห์การแก้ไขนั้นนะครับให้มันดีมากยิ่งขึ้นตรงนี้คนอย่างนี้นะครับ มันจะจับเงินได้และมันมีระบบที่สุดยอดเข้าไปปลั๊กอีกยิ่งไปกันใหญ่นะครับเงินมันจะทะลักเข้ามาแต่หลายๆคนยังงงไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะครับเข้ามาที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ AI พิมพ์ ไอ เอ็ม นะครับเดี๋ยวเราจะมีการอบรมฟรีนะครับให้พี่น้องเห็นภาพของโลกที่มันก้าวไปเร็วมากๆตอนนี้นะครับ และใครที่ไม่ปรับตัวตอนนี้นะครับอันตรายมากๆพี่น้องจะจมเข้าไปอยู่ในกระแสของเอ่อระบบออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ecommerce เห็นไหมครับ จีนนะครับเป็นโรงงานผลิตของโลกนะครับพี่น้องจะเอาสายป่านที่ไหนไปสู้กับระดับ ประเทศจีนนะครับ และอย่าลืมนะครับ Alibaba หรือในกลุ่มในเครือนะครับไม่ใช่เป็นบริษัทเอกชนอย่างเดียวนะครับ รัฐบาลเขาอยู่ข้างหลังนะครับแล้วเขา subsidize อยู่พี่น้องเห็นราคาที่มันถูกตอนนี้เนี่ยรัฐบาล subsidize อยู่ด้วยนะครับ แล้วไปสู้อะไรครับ ใช่ไหมครับพี่น้องบอกเอ้าเอ่อเดี๋ยวก็ต้องสร้างความแตกต่างจะแตกต่างยังไงครับระดับสตีฟจ็อบส์ไหม แล้วโอท็อป เห็นไหมครับพัฒนาได้ระดับไหนแล้วจะไปสู้ยังไงครับ พี่น้องต้องรีบนะครับรีบปรับวางจุด position ด่วนนะครับเข้าไปจับเงินก่อน เข้าไปจับให้เงินวิ่งเข้ากระแสเงินวิ่งเข้ากระเป๋าของพี่น้องก่อนแล้วก็ค่อยปรับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆถ้าพี่น้อง อยากจะสร้าง product ของพี่น้องมากๆก็ทำได้เมื่อพี่น้องมีเงินเห็นไหมครับดังนั้นพี่น้องต้องมี base มีฐานเงินมันวิ่ง flow เข้ามาก่อน นะครับ ไม่งั้นพี่น้องจะลนนะครับจะไม่เสถียรเลยแล้วมีมีความกังวลเครียดมากๆนะครับหลายๆคนไปเอาของจากจีนมาตอนนี้ก็เริ่มกังวลนะครับก็เริ่มเครียดแล้วนะครับ และถ้าคลังสินค้าของ Alibaba ทำงานเต็มสูบครับระบบ automation ที่ได้เห็นก่อนหน้านี้เห็นไหมครับหุ่นยนต์วิ่งส่งของพัสดุเป็นรายวันรายวินาทีเลยไม่มีการขาดลามาสายป่วยท้องเสียเอ่อลาไปนู่นไปนี่เห็นไหมครับหุ่นยนต์หุ่นยนต์นะครับทำงานตามเวลาของมันเป๊ะ เห็นไหมครับ แต้มต่อเขามีมากกว่าเพราะฉะนั้นจุดไหนที่เป็นจุดที่เลเวลเลตเราแล้วเราเข้าไปประสร้างเงินล้านได้เข้าไปก่อน ตรงจุดนั้นนะครับตลาด Affiliate เป็นตลาดที่ไม่จำเป็นที่พี่น้องต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองตลาด Affiliate ไม่จำเป็นจะต้องมีศูนย์ กระจายสินค้าหรือโกดังหรือไปแพ็คลังอยู่หลังบ้าน ไม่จำเป็นนะครับพี่น้องเพียงเชื่อมต่อ vendor นะครับ กับระบบ การตลาด ที่พี่น้องต้องศึกษาเข้าใจมันนะครับหลังจากนั้นนะครับเงินมันจะถูก unlock ออกมาวิ่งเข้ากระเป๋าของพี่น้องตามเปอร์เซ็นต์ weight ของแต่ละรายที่เขาให้เปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับ และตรงนี้นะครับจะทำให้พี่น้อง ปลดเปลื้องนะครับภาระต่างๆที่กังวลอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้สินนะครับต่างๆนะครับปลดภาระมันออกไปแต่พี่น้องต้องมีจิตใจที่สู้นะครับต้องสู้นะครับไม่ใช่เจออะไรนิดๆหน่อยๆก็ถอยอย่างนั้นเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับและหลายๆคนพยายามหาอะไรที่ถูกๆนะครับ แล้วก็ ไป ขายหรือไปทำในออนไลน์นะครับพี่น้องให้นึกภาพอย่างนี้นะครับ เกษตรกรนะครับในการปลูกพืชนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับข้าวโพดถ้าเราไปเอาพันธุ์ถูกๆนะครับผลมันก็จะออกมาเป็นพันธุ์ถูกๆเห็นไหมครับให้พวกสัตว์ทาน ให้พวกปศุสัตว์นะครับแต่ถ้าพันธุ์ที่มนุษย์กินนะครับมันจะเป็นอีกเกรดหนึ่งซึ่งราคาสูงกว่าและผลมันออกมาสูงกว่าและตรงจุดนี้นะครับ มันจะทำให้ราคาของผลผลิตของพี่น้องสูงกว่า เพราะฉะนั้นต้นทุนในการเรียนรู้ มันจำเป็นต้องพรีเมียม ผลลัพธ์มันเลยพรีเมียมออกมานะครับผลลัพธ์มันเลยปะทะเงินระดับระดับหลักแสนหลักล้านได้นะครับถ้าไปขอฟรีๆได้ไหมขอถูกๆได้ไหมก็แน่นอนครับเมล็ดพันธุ์มันคือข้าวโพดถูกๆมันก็ออกมาแบบผลลัพธ์รายได้แบบถูกๆหรือไม่ได้เลย เป็นเหตุเป็นผลกันนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์เป็นตามหลักปัจจัยที่เกิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจมันนะครับว่าธรรมชาติทำงานอย่างนี้นะครับและเราจำเป็นต้องเรียนรู้และนำความรู้เข้าตัวให้มากที่สุดนะครับในยุคนี้นะครับพี่น้องต้องปรับตัวให้มากที่สุดนะครับสหรัฐกับจีนไม่ใช่ทะเลาะกันเรื่องสงครามการค้าอย่างเดียวนะครับเขาต้องการที่จะยึดคุมว่าใครจะคุม Industrial สี่จุดศูนย์ นะครับยุคที่เปลี่ยนจากยุค สามจุดศูนย์ เป็น สี่จุดศูนย์ นะครับและยุคนี้จะอยู่กับเราอีกเป็นร้อยปี นะครับว่าใครจะเป็นเจ้าควบคุมกันนะครับมันถึงห้ามหันกันรุนแรงนะครับระหว่างสหรัฐกับจีน นะครับ ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่เราต้องวิเคราะห์แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันนะครับเบื้องต้นตอนนี้พี่น้องที่ยังไม่เข้ามาเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตนะครับเข้ามาโมเดลนี้สุดยอดที่สุดนะครับจากการวิเคราะห์ที่ผมไปเรียนรู้จากกูรูระดับโลกมานะครับ ไม่ใช่นึกเอาเองนะครับเรียนรู้มาแล้วนะครับว่าตรงนี้ดีที่สุดแล้วนะครับเขาลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ตัดขยะออกให้เหลือเส้นที่มันเป็นแกนที่มันมีศักยภาพเท่านั้นที่ผมมาสื่อสารให้พี่น้องนะครับและนี่ก็คือสุดยอดของมันนะครับใครที่ต้องการที่จะสร้างระบบนี้นะครับเข้ามาที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ AI พิมพ์ ไอ เอ็ม นะครับ ครับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับและให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในช่องนี้นะครับมีความสุขมากๆและก็มี เงินวิ่งเข้ามาจากหลายเส้นทางนะครับและมีความสุข ปีใหม่นี้นะครับให้พี่น้องนะครับ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนะครับอย่าเข้ามากล้ำกลายนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับวันนี้ผมขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I have a phobia, a fear of the dark, afraid to shoot strangers, the animal talks. Guns scare me shitless, but love guns, my friend. The sentinel's coming, but is this the end? Riding on this crazy train, I'm Paranoid. Watch me lose my mind and break the law. I'm a metal machine. It's close to midnight and it's barking at the moon. I'm a metal machine. The rainbow in the dark is shining. An only metal machine. It's close to midnight and it's barking at the moon. I'm the metal machine. The kings of metal by the sky.